สวัสดีค่ะ จากคำถามที่ป้าแมวได้รับนะคะ ก็จะพบว่าพวกเรานะคะยังมีความเข้าใจผิดนะคะ ในเรื่องของการใช้คำว่าวีซ่านะคะกับคำว่าใบอนุญาตพำนักนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้คำว่าวีซ่า ซึ่งพอมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ย ก็เราจะไม่ใช้วีซ่านะคะ เราจะใช้คำว่าใบอนุญาตพำนักนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะป้าแมวจะเล่าให้ฟังนะคะวีซ่านะคะก็คือเรานะคะขออนุญาตประเทศปลายทางที่เราจะเดินทางไปนะคะ อย่างเช่น เมื่อสมัยก่อนป้าแมวอยู่ที่เมืองไทยจะขอวีซ่ามาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนั้นก็คือขอวีซ่าเพื่อที่จะมาแต่งงาน ก็พอดำเนินเรื่องการเสร็จเรียบร้อยได้วีซ่ามา ก็เดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็แต่งงานพอแต่งงานเสร็จอำเภอที่ป้าแมวอยู่เขาก็จะออกใบอนุญาตพำนักมาให้ เราก็จะไม่เรียกวีซ่าที่เราได้มาตั้งแต่ต้นทางที่ประเทศไทยนะคะว่าวีซ่าแล้ว เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อนั้นเราก็จะเรียกใบอนุญาตพำนักนะคะ ก็นี่ก็คือความแตกต่างวีซ่าคือจะใช้แค่เป็นช่วงระยะสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียนวีซ่าท่องเที่ยว เราก็ขอจากเมืองไทยจะไปประเทศไหนเราก็ขอจากประเทศนั้น เสร็จแล้วเราก็เดินทางไป ไปเสร็จกลับมาก็จบวีซ่านั้น แต่เมื่อไหร่วีซ่าขอวีซ่าเดินทางมาก่อน แล้วก็มาอยู่ที่นี่พอมาอยู่ที่นี่แล้ว เราจะไม่เรียกวีซ่าอีกต่อไปแล้ว เราจะใช้คำว่าใบอนุญาตพำนักนะคะ สวัสดีค่ะ